คือถ้าอยู่พรหมได้เปรียบต่อการจะลงมาเกิดก็ได้หรือไม่เกิดก็ได้
ถูก เหนือเหตุเหนือผลแล้วฮะ ทำอะไรไม่กลัวกลัวแล้วไม่ทำแล้ว
เหนือเหตุเหนือผล
ก็เหมือนกับมีอยู่คู่หนึ่งพุทธกาลนะ นางภัทรากับ กัสสปะนะหลวงพ่อกัสสปะนะ
ครับ
เขาอยู่พรหมทั้งคู่ เขาขึ้นพรหมประจำเลยทั้งคู่เลย พอเกิดมาในยุคปัจจุบันเนี่ย <laughs> ก็ต้องมาเปลี่ยนเพศไป
อืม
มาเป็นเมียไงแต่ไม่ได้นอนด้วยกัน
<laughs>
เป็นเศรษฐีทั้งคู่ไง เขาเป็นชาติสุดท้ายไงเขาไม่นอนด้วยกัน คือนอนด้วยกันนะแต่มีมีอะไรกั้นอยู่
อ๋อ
เวลามาบวชเขาก็แยกแยกแยกกันแยกทางกัน
ครับ แล้วคนที่มาช่วยกันสร้างบารมีบางทีไม่จำเป็นว่าเกิดมาต้องเป็นคู่กันใช่ไหมครับนะ
คู่บารมีคือคู่ช่วยเหลือเกื้อกูลในการการสร้างความดี
อ๋อ
ไม่ใช่จะคู่เสพคู่สมนะ อันนั้นมันคู่เสพคู่สมบางทีมันก็ฆ่ากัน
ครับ
<laughs> บางทีมันก็ด่ากัน ไม่ใช่คู่บารมี
อืม
คำว่าคู่บารมีคือคู่ที่ช่วยกัน สร้างบารมีให้กันและกันไง
อืมก็เหมือนส่งเสริมกันช่วยเหลือเกื้อกูลกัน
ใช่ มันทำคนเดียวไม่ได้มันต้องอาศัยกันนะ
ครับ
อย่างหลวงหลวงตาอาศัยหลวงพ่อเนี่ย
ครับ
ใช่ไหมอย่างเราเนี่ยต้องอาศัยหลวงตาไปที่หลวงพ่อ พอเรามีกำลังเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ คนข้างหลังก็มา ให้เราช่วย เหมือนท่านบอกว่าเองสร้างไปเรื่อยๆเนี่ย
อืม
มีคนถามท่านไง ขอขอหลวงพ่อบ่อยๆเนี่ย ไม่ต้องเอามาใช้คืนหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ย ท่านบอกไม่ต้อง คนข้างหลังเขาจะขอเองอีกทีนึง <laughs> เพราะเป็นกรรมท่านบอก มันเป็นสายใยแห่งกรรม เหมือนเราขอพ่อแม่เราลูกเราก็ต้องขอเราอีกทีนึง มันสายใยไง
ครับ อืมมันก็ต่อกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับ
ไม่มีที่สิ้นสุด
อืม
ไม่เกิดได้ยิ่งดี
มันก็ต้องช่วยเหลือกันมาก่อนในอดีตเนี่ยหลวงตาไม่งั้นปัจจุบันมันไม่วนกลับมาเจอกันหรือมาช่วยกันหรือมา
ถูกนะ
อืม
การจะไปไม่เกิดไม่เกิดเกิดไม่เกิดมันอยู่ที่กำลังทั้งหมดกำลังใจนี่แหละ
ครับ
ทุกสายไปได้หมดแหละมันอยู่กำลังใจ
อืม เพราะที่เขาว่าคนมาเจอกันมันไม่มีความบังเอิญนะฮะ
ไม่มี คนในโลกเนี่ยมันเป็นญาติกันทั้งนั้นนะท่านบอกแต่มันลืม
ลืมนะ
ย้ายกันไปย้ายกันมาโลกมีอยู่แค่เนี้ย
อืม
มันไม่ได้ เกินไปนี่แหละโลกโลกมนุษย์เนี่ย มันก็เวียนว่ายตายเกิดในโลกธาตุนี่แหละไม่ได้ไปไหน
ครับ
ถ้าเข้าใจแล้วก็จะรู้แล้วเนี่ย มันไม่ได้ยากอะไรหรอกชาตินี้เราทำอะไรเราก็พอรู้นะนะ เรานึกจะพอรู้ว่าชาติเนี้ยชาติที่แล้วนะถ้าเราฝึกแล้วก็ต้องรู้ที่เราทำอะไรมา
อืม
เพราะตัวเราเองเนี่ย มันก็มีความรู้สึกรู้เอ้ยเคยทำอะไรมา